สวัสดีครับ หลังจากที่มีคน request กันมาเยอะนะครับ อยากให้แบบ เมื่อไหร่ Rust จะออกคลิปใหม่สักทีนะครับ ตอนนี้ก็ ผมก็ทำตาม ลูกค้านะครับ ไม่ใช่ลูกค้าสิถือว่าเป็นพวกแฟนคลับนะครับ หรือท่านผู้ชมนั่นแหละครับ เขาบอกว่าอยากดูคลิปต่อไป ก็จัดให้ฮะ จัดให้ครับ อันนี้ก็ผมก็อยู่บ้านบนหอคอยของผมนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นบ้านของผมนะครับ ที่เพิ่งสร้างใหม่นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะมีคอนโดคอนโดเต็มไปหมดเลยครับ เรียกว่าหมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านอะไรนะครับ อยากรู้ไหมครับ มาดูครับ
เชี่ยฮัลโหล
อ่ะฮะว่าไง
ฮัลโหล ทำไมเกมกูไม่มีเสียงวะ
นี่นะครับ ถ้าสังเกตดีๆนะครับ หมู่บ้านเราจะเป็นหมู่บ้าน คอควายนะครับ วอแหวนยอยักษ์นะครับ เป็นชื่อหมู่บ้านของเรานั่นเองนะครับ ก็ อ่านว่าอะไร มันมันมันติดเลทอะครับ ผมพูดไม่ได้ครับ แต่ว่าคราวนี้เราต้องไป ล่าคนบ้างแล้วครับ ไม่มีอะไรทำครับ ไม่ใช่อะไรหรอกครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต คุยกับเพื่อนของผมด้วยแล้วกันนะครับ เนื่องจากเพื่อนของผมก็จะมาเล่นด้วย ก็เล่นเล่นกันอยู่แล้วอยู่แล้วครับ เฮ้ย เข้ามายัง
ใครอยู่นอกบ้านครับ
กูเล่นอันนี้อยู่เอ็กเนี่ย เล่นฟิลเนี่ย
ผมผมอยู่หน้าบ้าน ใครเอ่ย ใครเอ่ย
สวัสดีจ้าพวก
เอานัด
เออเออ
ไปยิงคนกันเปล่า
มาละมาละ
มาปะ
เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวแป๊บ
เออเฮ้ย ไปเก็บเตรียมของเลย นี่กูแคสอยู่เนี่ย
แชทเนี่ย
คราวนี้เราผมก็ได้ฉายเดี่ยวบ้างแล้วครับ ไม่ตรงไม่ลงไม่รอเพื่อนอะไรแล้วครับ
แม่งบีบบังคับกูจังเลย
ใครใครบีบบังคับมึงวะแก๊ก
ไอ้เหี้ยเดี๋ยว แม่งเล่นแบบเรือไอ้สัตว์ เดี๋ยวเจอ
อ๋อ Battlefield มึงเล่น Battlefield เหรอ
กูเออ นี่กูที่โหลแล้วเนี่ย
เหมือนกับว่าผมจะเป็นไอ้นี่ชื่ออะไรนะชักนอริสเนี่ยครับ บูเดี่ยวเป็นลำบงลัมโบ้นะครับ แต่ของผมเวอร์ชันเวอร์ชันแลมโบ้กล้ามแฟบนะครับ ไม่มีลงไม่มีแรงไปยิงกับใครครับ บูเดี่ยวไม่ไหวหรอก อันนี้เราก็ ต้องเหมือนกับ ซุ่มโป่งกันนิดนึงนะครับ เพราะไปยิงตรงๆนี่ สู้ไม่ได้แน่นอนครับ ฝีมือผมไม่เก่งพอฮะ แล้ว วันก่อนครับ เราเกิดการปะทะกันตรงนี้นั่นเองนะครับ แถวนี้นะครับ ไอ้บ้านด้านหน้านี่เป็นเป็นบ้านมันนะครับ ซึ่งผมก็สุดเสียวอยู่ฮะ กลัวจะโดนสอยตายหรือเปล่า
เชี่ยกูยิงสามดอกไม่โดนโคตรโง่
เฮ้ยปกติว่ะแก๊ส
เดี๋ยว ดิ
นี่ก็สุดเสี
โดนไปแล้วเต็มเต็ม
คราวนี้ผมก็ เสียวๆอยู่นะฮะ แก๊สกูอยู่บ้านมันเนี่ยยังเสียวเลยอะ
เอ้าเหรอ
เออกูอยู่แถวๆบ้านมัน การที่จะฆ่าคนได้สักคนหนึ่งนั้นนะครับ ต้องมีสเต็ปอย่างสูงนะครับ จะไปเดินบวกเหมือนเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์อะไรก็ไม่ได้ด้วยนะฮะ
โอ้โหไม่ครับ
มันไม่ได้แบบง่ายดายขนาดนั้นนะครับ เราใช้ทักษะ สภาพแวดล้อมให้เป็นประโยชน์นะครับ สำหรับพูดมากแม่งตายครับ เฮ้ย เหมือนเราเจออะไรหรือเปล่า อ๋อ เป็นหินนะฮะ ปืนนี้นะครับ เล็งเหมือนเล็งปกตินะครับ แต่แรงการยิงนั้นไกลมากนะครับ แล้วก็เป็นปืนที่ถ้าโดนหัวแล้วนะครับ ตายเลยนะ ไม่ต้องคุยกันต่อเลยครับ คือปิดสนทนากันแค่นั้นนะครับ ถ้าโดนหัวนะครับ ต่อให้มันอึดมาแค่ไหนครับ หัวแตกหมดนะครับ ผมก็เบื่อจริงๆเลยนะเนี่ย แบบเดินหาคนอย่างเงี้ย ว่าแบบเราไม่รู้ไงว่ามันอยู่ไหน มันไม่มีแมป มันไม่มีเรดงเรดาร์อะไรนะ เดินบนป่าใหญ่นะครับ มันบ้านมันอยู่ไหนเนี่ย ถ้าผมตายนะครับ ท่านผู้ชมก็ ฝากเผาศพด้วยนะครับ ท่านผู้ชมบอกกูจะเผาได้ยังไง กูเล่นเซิร์ฟเดียวกับมึงไหม อืม เข้าสู่ความเงียบสงัดกันอีกครั้งนะครับ เนื่องจาก ไม่มีใครเลย นะครับ มันหวาดเสียวนะเนี่ย เฮ้ย ได้ยินเสียงอะไรเปล่าวะ เริ่มผวา วงไม้นี่ไม่มีอารมณ์ตรงอารมณ์ตีแล้ว <coughs> มันต้องอยู่แถวๆบ้านมันแหละ เนาะ มันจะไปไหนได้ก็บ้านมันอยู่ตรงนั้นน่ะ แต่เขาบอกว่ามันก็มีหลายบ้านด้วยกันนะครับ มันมีรอไปรอเกอร์ บ้านมันก็หลายหลังหลายหลัง ไม่รู้ว่ามันฟาร์มมาจากไหน ขยันเล่นกันจริงๆเลย แล้วยิ่งแบบโอ้โหมาเดินตรงทุ่งหญ้าบาเล่นี่แบบ ไอไอทุ่งที่ราบนี่ผมเรียกว่าทุ่งหญ้าบาเล่อะ คือมันเป็นเป้าสายตาได้ง่ายมากเอ้ยเออโอ้ เออโอ้ หรือว่าผมตาฝาดหรือว่าผมตาฝาดหรือผมเห็นคน โอ้โหจริงด้วยครับจริงด้วย คนครับเห็นไหมครับกระสุนแสกหน้าไปนะฮะ โอ้โหชัดเลย ชัดเลย การที่จะ แกกูเจอคนว่ะ
ยิงดิ
ไอ้เหี้ยมันเห็นกูก่อนเนี่ย
ใครวะ
โดนครับนัดหนึ่ง ถ้ามันเป็นขีดกากบาทมันจะโดนนะครับ นั่นนะครับ หัวใจจะวายฮะ ไหนวะ เดี๋ยวก่อนคุยอะ แนวร่วมก่อน โอ้ชัดเจนครับ ซีดดิครับซีดดิ เอาไงดีทุกคน ที่จริงพวกมันมีเยอะกว่านี้นะครับมันไม่ได้แบบมีแค่นิดเดียว
ได้ยิงยังอ่ะ
อย่างเงี้ยโดนครับ เป็นรูป ขีดเนี่ยฮะ แม่งไปไหนแล้ว ไม่แน่ผมอาจจะตายก็ได้นะครับ โอ้โอ โอ้โอ สัตว์เอ้ย แม่ง โอ้เสียวเสียวหัว
เฮ้ยเอาเดี๋ยวใช้
ไม่จะแง้มมาไหม โอ้ เสียวครับพี่น้อง ผมไม่แม่นหรือยังไง ผมไม่แม่นหรือยังไง One two three ไม่ได้เป็นคนที่เกเร สิ่งที่กลัวที่สุดก็คือว่า มันลงมาตุ๋ยเนี่ยแหละครับเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากครับ จริง คือแบบว่าเราต้องแบบ คืออยู่อยู่ position เดิมไม่ได้อะครับเราต้องย้ายอยู่ตลอดไม่งั้นแบบมันจะรู้ตำแหน่งเราแล้วมันจะมายิงเราได้นะครับ เนื่องจากว่าผม cast ไปมันก็กระตุกกระตุกนิดนึงนะ ทำให้แบบ ยิง ยิงได้กากกว่าเดิมนิดนึง ว่า เอาแล้วว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันมีคนมาช่วยเรายิงด้วยว่ะ มันมีคนมาช่วยเรายิง หวาดเสียวไหมครับท่านผู้ชมครับ ว้ายแม่ง เสียวจริงๆนะเนี่ย คือมายิงนี่คือแบบไม่ได้หวังอะไรนะเนี่ยมายิงเหมือนมายิงเล่นๆเฉยๆนะครับเพราะว่าไม่ได้หวังที่จะแบบไปยงไปยึดบ้านอะไรเขา เออเออฮัลโหล
กูยังไม่มีไอ้นี่เลย
เอเอด้วย
เออ
อยู่กว่ามึงจะมา
โอ้ย
ผมจะไป บี เอฟ กันหมดแล้ว
ฮะ
ก็เหี้ยแล้ว
ยิงยิงอยู่บ้านหลังนั้นแหละ
เหรอแล้วได้แล้วได้
กูเห็นไอ้แพรวาแม่งได้ฆ่าไป เขาเออแต่กู
มา
cast อยู่ไงมันเลยยิงไม่ค่อยถนัดมันแหลก
แล้วตอนนี้มึง cast อยู่ปะเนี่ย
ๆ cast อยู่ cast อยู่
เสียงพวกกูเข้าไป
เออไม่เป็นไรไม่
แพ็คแพ็คสุดคุ้มยังไงวะ
โอ้เสียใจครับฆ่าให้ท่านผู้ชมเห็นไม่ได้
อืม คุ้มยังไงอ่ะ Humble Bundle
เรารีบไปกันดีกว่านะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะอันตรายครับมันมืดแล้วอะ โอ้โอ้โอ้ไม่ไม่ไม่แล้วครับไม่มีคนอยู่ครับมีคนอยู่
เอฟสี่ใช่ไหมเอฟสี่ใช่ไหม
จะมาก็มาว่าออกห้องแชทก็ได้มั้งให้เอื้อมไม่อยู่คนเดียวไป
คุยไงคุยไง
กด alternate เอา
โอ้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 ชัดแล้วครับชัดแล้วครับชัดแล้วครับ
เอนจิเนียร์ คุยได้คุยได้เหรอ engineer engineer ในเกมคุยได้
อยู่ไม่ โอ้เชิด
เออเดี๋ยวแม่งเสียงเสียงมันเข้าไปในนั้นไงแม่ง cast อยู่
แคชเชียร์แคชเชียร์ เฮียออกกันได้
เราต้องรีบไปแล้วครับ ท่าไม่ดีแล้ว ท่าไม่ดีอย่างนี้ไม่อยู่ไม่ได้แน่นอนครับ มีตายกับตายลูกเดียวมันมันรู้ position เราแล้ว
เฮ้ย ออกนะเดี๋ยวค่อยคุยกันแหละเสียงแม่งเข้า
ตอนนี้มันมืดด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ ทำอะไรทุกอย่างลำบากหมดแล้วครับตอนนี้ แล้วมันน่าจะมีอย่างน้อยประมาณสัก โอ้โห มีสิทธิ์ตายครับมีสิทธิ์ตายถ้ามันยิงโดนนัดเดียวคือตายครับ โอ้โหซีดนะซีด ซีดเลยโอ้โหนั่นไงตายแล้วครับ จบเลย ก็ ยังไงครับ <coughs> ก็ต้องไปเก็บศพดีครับ <laughs> ยังจะถามว่ายังไงอีกนะ วิ่เสียวซีดเลย พวกมันเยอะครับพวกมันเยอะจริงๆคือเห็นอย่างนั้นมัน คือตอนที่ผมกำลังหนีอันนั้นคือกล่องพยาบาลไม่มีด้วยฮะแล้วก็หนีกัน ประมาณ มาหน้ามาสองสามคนได้ฮะ สองคนนะประมาณสองคน เหมือนเหมือนจะเยอะนะ ปืนไม่มีสักกระบอกเลยเหรอ ไม่มีสักกระบอกเลยเหรอ pickaxe ก็ได้ มา เราไปหาของกันดีกว่า ชีวิตหวาดเสียวครับเราเราเป็น โลกสวยอะสร้างบ้านดีกว่าเนาะ <laughs> ตายเลยอ่ะ ไอ้เชี่ยหมีมันไล่อะไรกูตอนนี้วะ คือถ้าหมีมันไล่มันจะส่งเสียงนะครับแล้วคนมันก็จะรู้ว่าแบบอยู่แถวๆนั้นกัน มันต้องมีสักคนเหรอวะที่แม่งเดินมาแถวๆเนี้ย ผมก็ไม่รู้ผมไปตายตรงไหนด้วยสิ เออผมตายตรงไหนวะ คือมันยังมีคนอยู่นั่นน่ะ เห็นไหม แต่ เนี่ย thank you แหมต่อให้อันนั้นแหละวะ ตรงนี้เหรอ ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม แล้วตอนผมวิ่งผมไปตายตรงไหนวะ ผมก็จำสถานที่ตายไม่ได้ เอาเป็นว่าจะตายตรงไหนก็ช่างแม่งเถอะ <laughs> ถือว่า ยอมแล้วกันครับ โดน bolt action ยิง ตายเลย ก็ ก็ทำยังไงครับกลับบ้านเนี้ย อยู่ไปไลฟ์บอยอะไม่มีอะไรดีขึ้นมาหรอกครับ โอ้โหนั่นไงครับแม่งเปิดไฟไล่ยิงผมแล้วโอ้เชิด มามึงยิงมาดิมึงยิงมามึงยิงมามึงยิงมาหนึ่งกดนะนี่หนึ่งสองตัวสองตัวยิงมา ผมว่าผมจะโดนหมากัดตายอีกนะเนี่ย โอ้ยโอ้ยเลือดไหลเลือดไหล ท่านผู้ชมครับทำไมชีวิตผมมันรันทดขนาดนี้ เจ็บแค้นเคืองโกรธโทษฉันไง หวังว่ามึงคงไม่ตามมายิงนะครับ โอ้ถึงหมู่บ้านเราแล้วทีนะครับโอ้ปลอดภัยนะ ไอคนที่ยิงกับผมนี่มันเป็นพวกเกาหลีนะครับ เชี่ยหมาไหมไอ้เหี้ยตาย ปิดประตูไปเลยมึงเข้ามาไม่ได้แน่นอน เฮ้ย ใครฆ่าหมาครับ ทำไมได้เสียงได้ยินเสียงหมาร้องเอง รู้แต่ว่าตอนนี้ตายไปแล้วครับ เดี๋ยวรอ ผมอารมณ์เปรียวๆก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปลุยกับมันใหม่นะครับ สำหรับวันนี้ก็ เฟลนะครับท่านผู้ชมครับขอโทษด้วยครับที่ทำให้ท่านผู้ชม เอาคิวมาฝากท่านผู้ชมไม่ได้นะครับผมขอโทษด้วยจริงๆน้ำตาจะไหลแล้วขอแชร์ได้ไหมเนี่ยมีใครแชร์กับผมบ้างไหม ใครจะมาแชร์กับกูวะ โอเคฮะแดกพยาบาลไปก่อน ข้าวกินไป กินเสร็จแล้วทำไง กินเสร็จแล้วก็ ขึ้นไปนอนบนควยแล้วกัน เออไม่ใช่ครับขอโทษครับผมขอโทษครับ คือบ้านผมนั่นเองครับ ผมเรียกเป็นกวยนะ บ้านผมบ้านผมเนี่ยคอวยเนี่ย โอ้ยแม่งจะตามกันไปไหนวะเนี่ย โอเคครับ ขึ้นบนบ้านแล้วนอนหน่อยอะหน่อยโดนยิงตาย น้ำตาจะไหล ร้องไม่ดีครับ โดนยิง จะไปยิงเขาโดนเขายิงกลับ โดนเยาะเย้ยกลับด้วยนะ โอเคครับ เห็นไหมครับ บ้านเราเหมือนปะเหมือนเหมือนเป็นป้ายนะครับ แต่ภายในป้ายมันมีอะไรซ่อนอยู่ไปมากกว่านั้นนะครับ เราสามารถขึ้นมาบนดาดฟ้าได้นะมาดูวงดูวิวอะไรอย่างนี้ได้ ทำได้สบายๆมากเลยนะครับ การสร้างบ้านนี้มันต้องมีกลยุทธ์นิดนึงนะครับ ไม่ได้ว่าสร้างแต่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสอย่างนี้ ประตูเปิดปิดได้ดังเดียวอย่างนี้ครับ ก็โดนปงโดนปล้นแม่งหมดนะครับ สร้างที่มันต้องมีแบบค่ายกงค่ายกลอะไรบ้าง แล้วแต่ท่านผู้ชมครับว่าจะ สร้างบ้านแบบไหนนะครับ ก็คืออยู่ในจินตนาการนะครับ Imagine important more than knowledge นะครับ จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ อันนี้คือเรื่องจริงเลยทีเดียว ก็สำหรับวันนี้ ผมต้องลาท่านผู้ชมแล้วล่ะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับ ถ้าวอนมาก็ request มาก็ได้ครับ ผมจะได้จัดให้นะครับ โอ้ผมทำตามแฟนทำตามพวกท่านผู้ชมต้องการอยู่แล้วครับ โอเคครับ เจอกันครับ สวัสดีครับ